ทำยังไงผู้ชายถึงเพ้อหาเหรอจำคำนี้ไว้ do not chase อย่าวิ่งไล่ตาม attract ดึงดูดแทน ดึงดูดยังไงล่ะ หน้าตาก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ดึงดูดได้ประมาณหนึ่งนะ แต่พอดึงมาถึงแล้วเขามี sexual กับเรา ถ้าไม่มีอะไรดึงต่อเขาก็ไปเราก็จะพบความผิดหวังสุดซ้ำๆซากๆแบบนี้ ดังนั้นนะครับ นอกจากหน้าตาแล้วเราต้องดึงดูดด้วยอารมณ์ให้ได้ด้วย แต่อย่างแรกเลยคุณต้องทำตัวให้เขาเรียกว่ามีสิ่งที่น่าดึงดูดก่อน มันมาจากการใช้ชีวิต เวลาเราส่อง IG ใครสักคนเราดูอะไรนะครับ ดูไลฟ์สไตล์เขา ถ้ามีแต่หน้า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  act เดิม act เดิม act เดิมเป็นร้อยร้อยพันรูป บางทีคุณก็ไม่ตาม น่ารำคาญ แต่ถ้าเกิดว่าเขาไปร้องเพลงเล่นเซิร์ฟนะกินข้าวกินปลาเฮฮาเพื่อนฝูง มันดูมีชีวิตมีมิติเราก็อยากส่อง ดังนั้นแล้วเดี๋ยวไอ้หน้าตากับหุ่นรูปร่างเนี่ยมันไปประกอบเข้ากับชีวิตของเขา แล้วเราก็จะประเมินว่าคนคนนี้สนุกสนานมีคุณค่า หรือว่าน่าเบื่อหรือว่าอะไรยังไง บางทีเขาดูผ่านแค่นี้ การใช้ชีวิตก็เฉกเช่นเดียวกัน ดังนั้นถ้าอยากให้คนหลงคุณต้องใช้ชีวิตให้เป็น พอใช้ชีวิตเป็นแล้วเริ่มสนุกแล้วเดี๋ยวพาคนมาดูชีวิตเราว่าเฮ้ยไปกับเราแล้วสีสันเป็นแบบนี้นะ สนุกสนานแบบนี้นะแล้วก็ชีวิตมันจะดีแบบไหน และหลังจากนั้นพอคนเขาเห็นค่าตรงนี้ เขาก็เริ่มติดคุณ แล้วเขาก็จะเริ่มเฮ้ยอยากไปกับคนคนนี้ว่ะชีวิตอยากมีคนคนนี้ว่ะอยากทำเป็นทักเข้ามาเรียนคอร์สหลงคอร์สเดียวการันตี